มืดตึ๊บเลย ยังไม่ถึง นวะ บรรยากาศยามค่ำคืน ปริมณฑล นี่เข้าเขตอยุธยาปทุมธานี เพิ่งเลยเพิ่งเลยตลาดแคมา ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงบางปะอินหรือยัง ทักทายเพื่อนๆ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนครับ นี่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที กำลังจะเข้าเขตปทุมธานีครับวันนี้ออกบ้านสาย ออกมาสองโมงกว่าเกือบเก้าโมง ถึงช้าวันนี้ถึงช้ารถก็ติด การจราการจราจรก็หนาแน่น ขออนุญาต จบการถ่ายวิดีโอก่อนนะครับเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้องๆจราจรหนาแน่นอีกแล้วอืมแน่นเอียดแน่นเอียดอีกแล้ว